สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับมีคำถามจากเพื่อนๆสมาชิกนะครับสอบถามเข้ามาว่าเอออยากทำงานเป็น safety ต้องเริ่มต้นยังไง ซึ่งอันที่จริงคำถามเนี้ยผมได้ทำคลิปแชร์ไปหลายคลิปแล้วเนาะก็ไปย้อนดูคลิปหลังๆได้นะครับ ต้อง refresh มันหน่อยเนาะเพราะว่าระบบของ TikTok เนี่ยมันจะ โชว์คลิปที่เป็นล่าสุดนะเพียงไม่กี่คลิปเท่านั้นนะคลิปล่างๆเราต้อง refresh ขึ้นหน่อยนะครับไปไล่ๆดูเนาะเนื่องจากว่ามีมีหลายคลิปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนละกันนะครับ วิชาชีพจปเนี่ย นะครับเรา มาจากกฎหมายนะจปมาจากไหนจปมาจากกฎหมายนะครับพรบความปลอดภัยนะครับมาตราที่ สิบสามเนาะระบุไว้ว่า นายจ้างเนี่ยนะครับต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการนะครับแล้วก็ตามมาด้วยกฎหมายลูกเนาะกฎกระทรวง กฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยและก็บุคลากรหน่วยงานด้านคณะบุคคลนะครับเพื่อบริหารจัดการดำเนินงานด้านความปลอดภัยนะครับอันนี้เป็นกฎกระทรวงเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการแต่งตั้งอะไรตามมานะครับอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมาย นะครับก่อนอื่นเลยจปมาจากไหนจปมาจากกฎหมาย นะครับมาจากพรบความปลอดภัยกำหนดว่าให้นายจ้างเนี่ยต้องจัดให้มีจปในสถานประกอบการทีนี้ อยากเป็นจปเริ่มต้นยังไงนะครับอันนี้คำถามค่อนข้างกว้างๆเนาะจปในที่นี้ผมอนุมานเอาเองแล้วกันว่า คำถามเนี่ยเข้าใจว่าเป็นคำถามเป็นจปโดยหน้าที่เฉพาะนะครับจปมีสองแบบเนาะเกริ่นให้ฟังก่อนละกันนะครับจปมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือเป็นจปโดยตำแหน่งจปโดยตำแหน่งคืออะไรจปโดยตำแหน่งถ้าคุณมีตำแหน่ง นะครับจปโดยตำแหน่งมีสอง สอง สองแบบคือจป หัวหน้างานจปบริหาร นะครับถ้าคุณทำงานในสถานประกอบการแล้วคุณเป็นมีตำแหน่งเป็นหัวหน้างานมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารนั่นหมายความว่านายจ้างต้องส่งคุณไปอบรมเป็นจป โดยตำแหน่ง นะครับอันนี้คือจปโดยตำแหน่งเนาะไม่ว่าเขาจะอยากเป็นจปหรือไม่อยากเป็นจปถ้าเขาเป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้บริหารเขาต้องไปอบรมเพื่อมารับตำแหน่งเป็นจปหัวหน้างานหรือจปบริหาร นะครับส่วนจปที่น้องถามเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นจปที่เราอยากจะมาเป็นกันเต็มใจมาเป็นกันนั่นก็คือจปโดยหน้าที่เฉพาะนะครับภาษากฎหมายเขาเรียกว่าจปโดยหน้าที่เฉพาะซึ่งจปโดยหน้าที่เฉพาะมีอยู่สามแบบคือจปเทคนิคจปเทคนิคขั้นสูงจปวิชาชีพนะครับที่ที่มาของจปเทคนิคเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพก็มีที่มาอยู่สองอย่างก็คืออย่างแรกก็คือการอบรม นะครับการอบรมซึ่งตอนนี้ จปโดยหน้าที่เฉพาะจปเทคนิคเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพเนี่ยเรียกว่าจปโดยหน้าที่เฉพาะยัง ยังไม่เปิดหลักสูตรอบรมนะครับเพราะว่าต้องรอกฎหมายประกาศรับรองหลักสูตรก่อนนะครับถึงจะอบรมได้นะ อบรมได้ไหมอบรมได้แต่ต้องรอกฎหมายประกาศรับรองหลักสูตรก่อนนะครับสำหรับจปโดยหน้าที่เฉพาะนะทีนี้ คำถามต่อไปก็คือ จะมาเป็นจประดับไหนล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเราจะเป็นจปเทคนิค นะจปเทคนิคนะจปเทคนิคสามารถดูแล ผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบการได้ นะครับ ไม่เกิน สี่สิบเก้า คน ถ้าผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบการของเรานะมีตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไป ไม่เกิน สี่สิบเก้า คน อันเนี้ยสถานประกอบการต้องจ้างจปเทคนิครายละเอียดในกฎหมายเนาะอันนี้ไม่ไม่ไม่ลงรายละเอียดละกันนะครับ การที่จะมาเป็นจปเทคนิคได้เนี่ยนะการที่จะมาเป็นจปเทคนิคได้ก็คือต้องไปอบรม นะครับ คุณสมบัติของผู้อบรมก็ ไปดูตามกฎหมายนะครับ บอกคร่าวๆตรงนี้ว่าก็ไม่ได้จำกัดวุฒินะ ไม่ได้จำกัดวุฒิก็ใช้เวลาอบรม ประมาณเอ่อสามสิบ ชั่วโมงนะครับรอกฎหมาย confirm อีกทีหนึ่งนะ ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ certificate จปเทคนิค สามารถนำ certificate จปเทคนิคไปสมัครงาน ได้เลยนะครับ ส่วนการขึ้นทะเบียนก็อยู่ที่นายจ้างนะนายจ้างต้องเป็นคนส่งจปไปขึ้นทะเบียนนะครับ อันนี้จปเทคนิคเนาะจปเทคนิคขั้นสูงนะครับ คุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นจปเทคนิคขั้นสูงนะเอ่อ อันแรก ก็คือจบการศึกษาตั้งแต่ระดับ ปวส ขึ้นไปหรือ ปวท นะครับ นำวุฒิการศึกษามาอบรมจปเทคนิคขั้นสูงนะครับ หลังจากอบรมเสร็จ ก็ ไปสอบ กับไปทดสอบกับกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับ ถ้าทดสอบผ่านก็จะได้ certificate จากกรมนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็มีแก้มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอ่อ คุณสมบัติคนที่จะเป็นจปเทคนิคขั้นสูงอีกขั้นหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ จบม หก จบม หก ขึ้นไป นะครับ แล้วก็ทำงานในตำแหน่งของจปเทคนิคจปเทคนิคมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี นะครับ ก็เอาคุณสมบัติตรงนี้ไปอบรมเป็นจปเทคนิคขั้นสูงได้ นะครับ แล้วก็คุณสมบัติของจปเทคนิคขั้นสูงอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจปวิชาชีพ แล้วก็มาเป็นจปเทคนิคขั้นสูงได้ แต่คงไม่มีใครทำนะ <laughs> นะครับ ถ้าเรียนจบจนจปวิชาชีพก็เขาคงจะเป็นจปวิชาชีพแหละเขาคงไม่เป็นมาเป็นขั้นสูง นะครับ แล้วก็คนที่จะเป็นจปวิชาชีพก็มีอยู่สองทาง เหมือนกันทางที่หนึ่งก็คืออบรม นะครับ อบรมแล้วก็ไปทดสอบ ความ ความเขาเรียกอะไร ไปไปสอบเอาใบประกาศอะไปสอบเอา certificate กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ คล้ายๆกับเทคนิคขั้นสูงเนาะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือคนที่เรียนเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมานะครับ ภาษาเราเรียกก็คือเรียก คนที่เรียนสายตรงมา สี่ ปี อาชีวอนามัย สี่ ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจปวิชาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อเป็น จปจะต้องมีแนวทางอย่างไรตามคำถามนะอยากจะเป็นจปควรจะเริ่มจากตรงไหนดีเอ่อจจปมาจากกฎหมายเนาะกฎหมายระบุว่าสถานประกอบการนะตามบัญชีหนึ่งบัญชีสองบัญชีสามนะครับไม่ลงรายละเอียดเนาะไปดูอีกทีหนึ่งกฎหมายไปไปดาวน์โหลดกฎหมายมาอ่านนะ ต้อง สถานประกอบการนายจ้างต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยตามพรบความปลอดภัยมาตราสิบสามนะครับที่มาของจปก็มีทั้งจปเทคนิคเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพเอาจปโดยหน้าที่เฉพาะนะครับจปโดยตำแหน่งไม่ไม่พูดถึงนะจปโดยตำแหน่งเขาต้องเป็นอยู่แล้วเพราะเขามีตำแหน่งจปโดยหน้าที่เฉพาะเทคนิคเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพเทคนิค ไปอบรม นะครับ ประมาณสามสิบชั่วโมง นะก็เอา certificate มาสมัครงานได้เลยนะครับเทคนิคขั้นสูงนะครับจบการศึกษาตั้งแต่ปวสขึ้นไปนะหรือปวท นะขึ้นไปนะครับ เอา วุฒิการศึกษามาสมัครอบรมเป็นจปเทคนิคขั้นสูงได้เลยหรือคนที่จบม หก คนที่จบม หก หรือเทียบเท่านะครับมีประสบการณ์ในการทำงานใน ในหน้าที่จปเทคนิคห้าปีขึ้นไปเอาคุณสมบัติ ตัวเนี้ยมาสมัครอบรมเป็นจปเทคนิคขั้นสูงนะครับจปเทคนิคขั้นสูงอบรมเสร็จแล้วนะยังไม่ได้ certificate นะครับ ต้องไปทดสอบความรู้ความสามารถกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับแล้วก็ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะออก certificate ให้นะครับจปวิชาชีพมีทั้งอบรมแล้วก็เรียนสายตรงอบรมก็คือนะคนที่จบปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ มีประสบการณ์ทำงานในโรงงานหรือสถานประกอบการในโรงงานอุตสาหกรรมห้าปีขึ้นไปนะครับจบปริญญาตรีมีประสบการณ์ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมห้าปีขึ้นไป นะครับเอาคุณสมบัติเนี่ยไปอบรมเป็นจปวิชาชีพได้ นะครับแล้วก็จปวิชาชีพอีกแบบหนึ่งก็คือคนที่เรียนจากมหาวิทยาลัยมานะเรียนอาชีวะอนามัยมาสี่ปีนะครับก็ไปเป็นจปวิชาชีพได้ นะครับก็จะประมาณนี้เนาะแนวทางการประกอบอาชีพจปนะครับถือว่าอัปเดตกฎหมายไปด้วยนะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ ใต้คอมเมนต์ทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลที่จะเสริมเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับ